นมัสการครับปู่ครับผม
นมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผมอ่าได้ยินเสียงแว่วๆมานะว่าปู่เป็นผู้ฝันแม่นฝันเด็ดฝันดีจังซี่นะก็เลยว่าอยากอ่านำความฝันนี่ไปโผดผาย เอฟ ซี ผู้เพิ่นอ่าสายหวยสายสายหวยสายเลขวันต่อไป
อืม
โดยส่วนมากแล้วปู่ฝันเป็นเลขบ่ฝันดูบ่จังซี่ปู่
ก็เคยฝันเวลาเลขออกนี่ฝันตองหวัดมาก็
ปกติปกติแล้วนี่ในแต่ละงวดนี่ปู่ที่ฝันฝันดูบ่คือที่ฝันเทื่อเดียวต่องวดฝันเลยจังซี่บ่ฮะหรือต่องวดแล้วค่อยเป็นเป็นเลขจังซี่บ่
ฝันเวลาเลขออกก็สิฝันตองหวัดเลย เวลาเลขออกนี่จังเลขออกมื้อนี้ยามมื้อแลงมาก็ฝันไปเลยฝันตองหวัดไปเลย
ครับ ครับผม ฝันต่องวด
ฝันตองหวัด
มันก็สิเป็นเลขตั้งแต่ฝันต่องวดนี่แม่นบ่ปู่
แม่น
คันคันเลยนั่นไปเฮาบ่ถือว่าเป็นเลขบ่คือจังไดหรือหรือมีอยู่
บ่ บ่ถือเป็นเลขแล้วก็บ่ฝันอีกฝันเทื่อเดียวก็คือเลขออกจังซี่นะเลขออกก็ฝันตองหวัดมาเลยต่อไปก็บ่บ่ฝันหยังอีกนะ
โอ้ให้ว่างวดหนึ่งปู่ฝันเที่ยเดียวเท่านั้น
นั่นล่ะ ฝันเทื่อเดียว
คันงวดใดสิได้เพิ่นสิให้จังซี่สิมาเปลี่ยนฝันต่องวดเลย
แม่น
งวดบ่ฝันมีบ่บัดปู่
งวดบ่ฝันบ่ฝันเลยนะ
โอ้งวดบ่ฝันก็บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลยงวดที่ผ่านมามันไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่แปดหก
ครับผม
มานี้ก็สิไปซื้อเลขแปดหกงูนางอยู่นางอยู่กุฏนี่นะงูมันเลื้อยผ่านหน้ามานะก็เลยไปซื้อเลขแปดหกไว้
ครับผม
มันไปออกเลขเจ็ดแปดบาทที่ผ่านมาเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผม
นี่ละก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่แปดหกไว้บาทนี้เลขออกยังมื้อแลงเลขออกจากมื้อนี้ยังมื้อแลงมาก็ฝันต้องวดไปฝันว่าพาได้ไปใส่เบ็ดนา
โอ้ไปใส่เบ็ดคือคือปู่นี่ได้เป็นเป็นผู้ไปใส่เองบ่ในฝัน
ใส่เบ็ด บ่ ในฝันนี่ปู่นี่บ่ได้ไปก็มีแต่พระอยู่ในวัดนั่นล่ะ
โอ้มีแต่พาลูกวัดในหันเนาะ
พระลูกวัดไปใส่เบ็ด
ครับผม
ใส่เบ็ดผัดผัดได้ปลาคอสามตัว
ครับ
นั่นล่ะได้ปลาคอสามตัวก็เลยมามาจักสิแม่นตีเป็นเลขหยังก็บ่ฮู้จักคือว่าล่ะเนาะ
ครับผม
จักสิแม่นตีเป็นเลขใดก็เลยบ่ฮู้จักพากันไปนั่นหาเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอาหั่นล่ะอิหยังก็ได้มันก็เพราะว่าพระที่เพิ่นตีให้เพิ่นก็ตีให้บ่บ่ได้บ่เป็นคือว่านั่นล่ะ
โอ้ความหมายมันเป็นจังซี่คือมีผู้เพิ่นได้โชคได้ชัยนำผู้เพิ่นนั่นเพิ่นก็ลั่นตีมาว่าปู่นี่คันได้ฝันนี่บ่แม่นธรรมดาคันได้ฝันต่องวดนี่ฝันตัวใดมาตัวนั้น
ฝันต่องวด แม่น
ว่าซั่นผมก็เลยว่าอ้าวลองไปถามปู่เบิ่งก่อนนะงวดนี้เพิ่นฝันไปก็งวดนี้คือฝันต่องวดแล้วบัดนี้คัน
แม่น ฝันต่องวด
ความคิดเห็นส่วนตัวปู่เนี่ยคันฝันลักษณะนี้เนี่ยเคยมันเคยเป็นตัวใดว่าพื้นเลขนะครับผม
คันมาให้พระตีมันก็สิตีเป็นพระเป็นตัวเป็นคนเป็นรูปเป็นหยังมันก็สิต้องตีเป็นแปดคือว่านั่นล่ะคันแม่นนั่นล่ะ
ครับผม
ตีเป็นแปด พระกับพระพระพุทธรูปก็ตีเป็นแปดคือกัน
อืม
พระสงฆ์ก็ตีเป็นแปดคือกันในละเลขนั่นละ
ครับผม คือคันลัทธิปู่เป็นผู้ฝันเนี่ยเนาะคันเห็นพระอันนี่สิเป็นแปดเนาะเห็นพระพุทธรูปก็เป็นแปดคือกัน
เป็นแปดคือกัน
บัดนี้ในฝันน่ะไปใส่เบ็ดได้บ่ป่าบัด
ได้ปลาข้อสามตัว
ได้ปลาคอสามตัว
ได้ปลาข้อสามตัว
พระไปยังรูปบัดนี้ปู่
อันนี้
ในฝัน
อาตมาก็บ่ได้นับเบิ่งเด้อบานบ่ได้นับแต่ว่าหังหลายพระนั่น
แต่ว่าหังหลาย โอ้
ใส่โคมใส่หยังไปแยงไปยามเบ็ดก็กลางค่ำกลางคืนก็ไปนั่นละ
อืมให้ว่ายามมื้อคืนมันบ่นี่
ยามมื้อคืน
ในฝันเนี่ยเป็นยามมื้อคืนเพิ่นไปใส่เบ็ด
ในฝันเป็นยามมื้อคืน
อืม
นั่นละพระ
แล้ววันนี้เฮาสิมาตีส่วนใดเป็นเลขได้แน่ปู่บัดนี้
ก็ตีแต่พระนี่แหล้วว่าเป็นเลขแปดน่ะ
พระเป็นเลขแปด
ไอ้ตีเป็นแปด ตีเป็นแปด
ปลากับ สามตัวก็สิบ่แปดสามบ่
แล้วกี่แปดสามกี่แปดหยังก็บ่รู้จักนั่นเด้อ
โอ้ยล่องล่องว่าแน่ปู่ล่องว่าแน่ก็บ่จักคำซื้อดิเพราะว่าแต่ละคนฝันเนี่ยลัทธิบ่คือกันเนาะปู่เนาะคันสมมุติว่าปู่เนี่ยเป็น
อืม คันคันคันให้พระตีนี่ก็สิ
ครับ
ตีก็สิเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั่นน่ะเลขนั่นละ
ครับผม เป็นเป็น
ครับแปดสามนี่ละ
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ดกับแปดสาม
นี่ละ นี่ละทำให้พระตีเนาะนั่นละ
อืม แล้วแล้ววันนี้คันสมมุติว่าคันสมมุติว่าเฮาตีเป็นเลขสามตัวลางคนเพิ่นมักซื้อเลขสามตัวนะปู่คันสมมุติว่าเฮาตีเป็นสามตัวเฮาสิจับใส่ลักษณะใดครับปู่ครับผม ที่มันเคยเป็นนะนะคันลักษณะนั้น
มันก็ คันว่านั่นก็เอาหนึ่งใส่ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดสามนี่ละ
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดสาม อ่ะหนึ่งนี่เป็นหลักร้อยเลยนะปู่เนาะ มีมีตัวอื่นที่พลิกแพลงเป็นไปได้นอกเหนือจากนี้บ่ครับผม มันเคยเป็นนะมันเคยเป็นตัวอื่นไปได้บ่แต่เฮาฝันเกี่ยวกับปูปลาใส่เบ็ดใส่กลางจังซี้
แต่ว่ามองเห็นแล้วมันก็คือจัง บ่เคยอยู่นะจักเที่ยนะมีแต่ตีเป็นเลข คันแม่นพระตีพระนี่ก็เป็นแปดนี่ล่ะ
ครับ
ที่เห็นเป็นอย่างอื่นมันก็เป็นไปบ่ได้นี่ล่ะ
ปลานี่เป็นเจ็ดเนาะ
พระนี่ก็เป็นเจ็ดเป็นแปดอยู่คือก็ได้คือกันนี่ล่ะ
ครับผมปลาก็เป็นเจ็ดก็ได้เป็นแปดก็ได้
แม่น นี่ล่ะ
มันสิบ่ แปดเจ็ดสามไปสั่นบ่ สามตัว
นี่
จักแล้วอันหนึ่งหนึ่งนี่ตีอีหยังใส่มาเป็นหนึ่งนะปู่
ปลาสามตัวเด้
หนึ่งก็คือจังหาจับใส่เอานี่ล่ะ
โอ้หาจับใส่เอา
จับใส่เอา
เลขชอบ
นี่ล่ะ
ครับผมอืม
บนสิเป็นน้ำบ่ น้ำเป็นหนึ่งนี่ใส่เบ็ด
น้ำก็จักสิเป็นหนึ่งใช่ไหม
เออ
คิดหาคิดให้ปู่ดิค่ะนี่
อืม
จักอันใดสิเป็นนั่นติ
แม่น
มีแต่ผู้เก่งๆนี่มีแต่ผู้ไอ้หัวตีเลขนี่มานำกันก็ได้ อ๋อก็จังไดก็สิเชื่อปู่นี่ล่ะว่าเป็นตัวใดก็ลองไป
นี่ล่ะ เพราะว่ามันเลขออกมาก็ยามมื้อแลงมันก็มาฝันต่องวดว่าพระหยังคือไปหาใส่เบ็ดกลางคืนได้ว่าอยู่
อื
มีแต่พระเต็มทุ่งนาอยู่
ม ครับ
พาไปใส่เบ็ดน่ะ แต่ว่าพอได้ปลาสามตัวไปน้ำหลายหลายรูปหลายองค์น่ะ
ครับ ครับผม
นั่นล่ะ
ปลาเพิ่นแม่นปลาค่อสิบ่ปู่
ปลามันปลาค่อบานมันก็มีเกล็ดอยู่แล้วเนาะปลาค่อนั่นนั่นล่ะปลาค่อเกล็ดน่ะนั่นล่ะ
ครับผมปลาค่อเจ็ดครับผม
มันก็เลย
เบ็ดก็หนึ่งพอดี
เบ็ดสิเป็นหนึ่งหรือสิเป็นเกล็ดเท่านั้นล่ะเบ็ดนั่น
เบ็ดนี่เป็นเป็นเจ็ดเบ็ดน่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าได้ปลาสามตัวได้ปลาค่อหั่น
ครับ โอ้ ปู่ตีได้ซ้ำนี่เนาะตีตีเป็นได้หนึ่งแปดเจ็ดกับหนึ่งแปดสามตีได้เท่านี้เห็นบ่ปู่
นั่นละ ตีได้เท่านั้นละเลข
อ๋อครับให้ว่าตีเด็ดๆไปเลยเอาแขนๆไปโลดเนาะปู่เนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นเอ่อ ขออนุญาตเด้อปู่บัดนี้ปู่ อยู่ไกลจากนี่หลายบ่ครับผมวัดว่าอารามเฮา
โอ้จากนี้ไปก็สิบ่ ยี่สิบกว่าหลักพุ่นบ่
ครับผม
ยี่สิบกว่าหลักพุ่นละ
ครับผม บัดนี้บ่แม่นหยังนี่ก็ ผู้ขาสิถามนี่บ่แม่นหยังนี่พระเจ้าเรียกผู้เขาผู้ขาสิไปกวดอีกซะนี่กวนความฝัน
อ่าก็บ่เป็นหยังคันไปก็ไป
ครับผม
มันก็จากนี้ไปก็ว่ามันใกล้ๆเนาะมันก็ ตีไปรถไปยี่สิบหลักนี่ล่ะยี่สิบกว่าหลักนี่ล่ะ
ครับผม
ไกลปานใดก็ไปปู่
ไกลไกลปานใดก็สิไปตัวกันเลข
ว่าแต่เลขเข้า
อืม
ถูก เอฟ ซี เพิ่นก็สิบอกว่าเออ
คันเลขถูกนี่ไกลปานใดก็ไป
จังไดก็ไปตามให้ได้เด้อว่าซั่นอยู่ไกลปานใดก็สิได้ไปหาไป
อืม
เห็นแล้วบัดนี้ปู่เอ้ยพอดีบังเอิญมาพ้อกันอยู่นี่ ปู่บุญเพิ่นบอกซะนี่บางหนึ่งหั่นก็ได้ปู่บุญเพิ่นก็ปล่อยสิบเก้าคือกันงวดบางหนึ่งก็ได้ เพิ่นบอกว่านี่เด้อาจารย์เพิ่นนี่ปู่เพิ่นนี่เพิ่นคันได้ฝันนี่มาคักแต่นี่ว่าซั่นคันฝันนี่มาโลดดีว่าซั่นแต่ว่าก็บ่แม่นว่าฝันได้ซุงวดดอกว่าซั่นตั้งแต่เพิ่นเป็นโยมอยู่พุ่นปู่เคยส่งเลขส่งเบอร์ให้ ปู่บุญ อ่าเขาดีอยู่ตัวว่าซั่นผมก็เลยมาขออนุญาตทายปู่ซั่นดอก ว่าเป็นจังได๋คาเทียได้มี ตัวเลขตัวเบอร์ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคาเทียเพิ่นได้โชคได้หมานนำปู่ซั่นดอก
แต่ว่าคันเลขออกนี่ก็ต้องฝันต่องวดทุกงวดนั่นล่ะ คันเลขออก
ฝันได้ฝันจำได้
ฝันฝันจำได้ฝันต่องวด คันเลขออก
ครับผม
สิฝันต่องวดรถนั่นนะคันเลขออก
ครับผม แต่ว่าบอกเพิ่นว่าลางคนก็ฝันอยู่แต่ว่าฝันมีฝันจำได้ฝันจำบ่ได้เนาะคันฝันจำได้ค่อยค่อยว่าตีเป็นเลขเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
ฝันตีเป็นเลขแต่ว่า สิให้อาตมาตีก็ตีเด้อ สิเป็นเจ็ดแปดนี่ละบ่เจ็ดแปดก็เจ็ดสามแปดสามนี่ล่ะเลขนี่ละ
มีสองมีสองอันเท่านี้
มีสองอันเท่านั้นคันแม่นให้ อาตมาตี
ครับผม
ตีเป็นเจ็ดสาม หรือแปดสามหรือแปดเจ็ดนี่ละ นี่ละ
อืมครับผม
คันแม่นให้ตีเลขนั่นละ
อืม โดยส่วนมากมีแต่เป็นเลขความฝันบ่ปู่มีเลข
มีแต่เลขความฝัน
ภูมิเพิ่นมาบอกภูมิวัดภูมิว่ามาบอกเงินแนวอื่นแนวอื่นมีบ่ปู่ เลข
มีแต่เลขฝัน
โอ้อาศัยฝันนี่ล่ะเนาะ
เลขฝันอาศัยฝันเอานั่นละ อาศัยฝันเอา
อืม คันเพิ่นสิให้มันหยังสิถูกตัวเนาะปู่เนาะ
แม่น
อ๋อก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้กำลัง ชมคลิปนี้อยู่ครับผม ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งคาเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัยนำปู่ อ่าทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางครับใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อพี่น้องครับผมถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ได้ถ่ายทำปู่เนาะปู่เนาะ
แม่นเป็นคลิปแรกนะบ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นจักเที่ยมี
ครับผม
เป็นคลิปแรก
ครับผมเป็นคลิปแรกที่ได้ถ่ายทำคลิป
ที่ได้ทำคลิป
ดังนั้นแล้ว เฮาก็บ่มีย้อนหลังให้เบิ่งดอกว่าปู่ บอกถูกมาตั้งแต่งวดใดเนี่ยเฮาก็บ่มีย้อนหลังดอกเอาง่ายๆว่าตามงวดแรกนี่ล่ะล้วน เออก็พิจารณาเบิ่งว่าเลขงวดที่ออกมานี่สิเป็นตัวใดที่ถูกที่เข้าบ่เออคันเข้าก็สิได้ตามปู่ต่อคันบ่เข้าก็สิได้ไปถามอีกคือเก่าล่ะฝันก็เจีย อ่างวดมีงวดถูกงวดบ่เนาะปู่เนาะอืม
มันก็มีงวดเข้างวดบ่เข้ามันก็ธรรมดาละ
ครับผม
มันก็มีหลุดมีเข้าก็คือว่านั่นล่ะ
ครับผม เอาวันนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่เลยครับผมแค่นี้ก็ขอบคุณปู่หลายๆครับผมขอบคุณปู่
อาเจริญพรเจริญพร
สาธุ